พูดนิยามของ HRM หรือ Human Resource Management มีนิยามว่ายังไงหรือหน้าที่อะไรทุกคนก็สับสน คือหน้าที่ในความหมายโดยภาพกว้างเขาเรียกว่าเป็นคน จัดเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการหาคนให้สัมพันธ์กับโมเดลธุรกิจนี่คือสำคัญ และมิติเวลาที่คนจะเข้ามาให้สอดคล้องกัน เพราะธุรกิจที่จะอยู่รอดไม่รอดมันอยู่ที่ว่าหนึ่งโมเดลธุรกิจคือโมเดลอะไรสองคนที่มาทำหน้าที่แต่ละที่มีโมเดลสัมพันธ์ไหมเพราะบริษัทจะรอดไม่รอดอยู่ที่โมเดลและมิติเวลา ซึ่งวันนี้หน้าที่ของ HRM ก็คือการค้นหาโมเดลและมิติเวลาให้แต่ละคนกำหนดไปหา ไปค้นหาที่เว็บไซต์ Pojacademy ดอท คอม สวัสดีครับ